ครับก็ สวัสดีนะครับ พี่น้อง ที่ชอบเล่นรูบิกนะครับโดยเฉพาะท่านที่ เข้ามาในกลุ่มรูบิกมือใหม่นะ ผอเทพได้ นำเสนอ เรื่องของการเล่น พื้นฐานนะครับสำหรับมือใหม่จริงๆนะ สี่คูณสี่ ห้าคูณห้านะครับบางท่านก็ยังติดขัดอยู่ นะถ้าหากผอเทพสอนแล้วท่านทำไม่ได้ <laughs> แสดงว่าครูสอนไม่ดี <laughs> ใช่ไหม <laughs> บางคนเล่นเก่ง <coughs> สอนไม่ได้ คือคือสอนได้แหละแต่ไม่เข้าใจใช่ไหม ก็ถ้าหากว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจก็แสดงว่า ครูผู้สอนก็ <laughs> พอพอสอนได้นะ นะครับอาจจะมีบางท่านเข้าใจยากนะครับ เออ คลิปนี้นะครับก็จะเป็น หกคูณหกนะ พอเทพสั่งซื้อมาก็ มันของถูกนะครับมันหมุนได้ไม่ค่อยคล่องมือนะ นะครับแต่ของห้าคูณห้านั้นเป็นของโมยูอันนี้มันเป็นของยี่ห้ออื่น เห็นว่ามันถูกเลยสั่ง <laughs> ก็ <coughs> เราไม่โทษคนขายหรอกนะครับแต่ว่าคือ คือเราซื้อของถูกต้องยอมรับสภาพนะครับว่ามันใช้ได้ไม่ค่อยดีนะนะครับมันไม่ค่อยลื่นมันขัดนะ เนี่ยนะครับก็พอหมุนได้ทีนี้ หกคูณหกครับแนะนำกันนิดนึงนะ ก็เหมือนเหมือนทุกอย่างแหละเหมือนเหมือนสามคูณสามเหมือนสี่คูณสี่นะครับก็คือมีหกหน้าใช่ไหม นะครับเหลืองขาวอะไรอยู่ตำแหน่งที่ที่เหมือนกัน <coughs> พอเทพก็จะนิยมเล่นโดยเอาขาวลงข้างล่างแล้วก็เหลืองขึ้นข้างบนนะครับ เนื่องจากว่าคลิปมันจะยาววันนี้ครับคลิปนี้ <coughs> จะ มาเก็บเฉพาะแกนนะ <laughs> และมีสูตรที่จำเป็น ที่จะให้ท่านเรียนรู้ก่อนที่จะเก็บแกนครับ สูตรพวกนี้ ท่านต้องรู้นะครับจำเป็นต้องรู้ จะใช้ความเข้าใจผสมกับสูตรแล้วก็เพื่อที่จะเล่น ขนาดที่ใหญ่ขึ้นครับก็คือเจ็ดคูณเจ็ด แปดคูณแปด เก้าคูณเก้าไปเรื่อยๆนะกับพอเทพนะ พอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยครับทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าเมื่อรูบิกใหญ่ขึ้นเนี่ยเราจะเอาสูตรไปใช้มันก็จะแทบจะใช้ไม่ได้แล้ว <coughs> ดังนั้น ความเข้าใจผอเทพพยายามให้ตรงนี้นะครับว่าท่านจำสูตรด้วยก็ได้ เข้าใจด้วยจะดีมากเข้าใจรูบิกนะครับเข้าใจรูบิกการเล่นกัน การมองครับมองชิ้นนะต่างๆว่าเราจะดึงมันเข้ามาหาหาพวกของมันได้อย่างไรใช่ไหมนะครับนั่นคือคือวิธีการนะเอาละ อาจจะให้ทุกอย่างกับท่านนะมือใหม่นะครับจะให้ทุกอย่างกับท่านตั้งแต่การเซตจุดนะครับการเซตจุดเนี่ยอย่างอย่างในรูปนี้นะ ในรูปนี้ครับ ตัวเล็กไป <laughs> ตัวเล็กไป จริงๆกล้องขยายได้แต่พอเทพไม่ขยายนะ อ่านี่คือรูปพอเทพปริ้นออกมาจริงๆมันเป็นรูปสีนะ <coughs> เนี่ยแต่มันเป็นขาวดำเครื่องปริ้นขาวดำ สลับข้างบนนี้เป็นเหลืองครับข้างละข้างหน้านี้เป็นเขียวเหมือนรูปนี้แหละเนี่ย เหลืองเขียวนะพอพอพอเทียบเซตจุดปั๊บเขียวมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมเหลืองมาอยู่นี่ นะครับ แค่จุดเดียวครับสลับกันเนี่ยก็จะเกิดปัญหาแล้ว <coughs> ต้องขออภัยนะครับ แค่จุดเดียวนะดังนั้น พอเทพจะเซตหนึ่งจุดก่อนนะครับพาท่านทำนะท่านท่านแล้วก็ เนี่ยครับ R ทีนี้ การการนับเส้นทางเนี่ยมันคือมันเขียนหลายอย่างเหลือเกินครับของจีนก็เขียนอีกแบบหนึ่งนะของคนไทยของฝรั่ง นะครับมันทำให้ท่านอาจจะขี้เกียจจำแหละมันเยอะใช่ไหม ดังนั้นจะทำความเข้าใจกับพอเทพนิดหนึ่งนะครับ R ใหญ่คืออันนี้ ใช่ไหมครับยังเหมือนเดิมอยู่นะ R ใหญ่คือขวาสุดเนี่ย R เล็กก็คือเนี่ย ก็โทษ <laughs> L ใหญ่ L เล็กครับ เนี่ยถัดเข้ามาใช่ไหมครับ L เล็กเส้นที่หนึ่งจริงๆจะเรียกว่า M ก็ได้นะตรงกลางเนี่ยเพราะเทพจะนับอย่างนี้ครับ R เล็ก R เล็ก นี่อันนี้จะเป็น R สอง R เล็กตัวที่สองอันนี้ L เล็กใช่ไหมครับ L เล็กตัวที่สอง ประมาณนี้ก่อนนะ จะใช้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ในสูตรนี้ครับจะอัปโหลดขึ้นไปนะ <coughs> เดี๋ยวให้คลิปนี้เสร็จก่อน R เล็กครับ สองแถวครับ นะอ่าโทษแถวที่สอง <coughs> R เล็กแถวที่สองก็คือ นี่แถวที่หนึ่งนะ นี่แถวที่สอง อันนี้คือ R เล็กแถวที่สองขึ้น U U prime ก็ เนี่ยครับปกติ U prime ก็หมุนข้างบนนะ L เล็กก็คือเส้นนี้ครับเส้นนี้นะ <laughs> ทบทวนนิดนึง U ตามครับก็บนนะ R เล็กแถวที่สองลงครับนะก็อันนี้ก็ปกตินะปกติจะเซตรูปนี้ครับเซตรูปนี้นะเอานะพร้อมนะ ท่านใดที่จะเล่นหกคูณหกก็ ลองดูครับลองฝึกนะฝึกเซตจุดก่อนก็ได้นะฝึกเซตจุดก่อนนะครับ R R เล็กแถวที่สองเนี่ยนะครับขึ้นนะ ขึ้นหนึ่งครั้งครับ ขึ้นหนึ่งครั้งแล้วก็บนบนทวน บนทวน L เล็กลงครับ เนี่ยไม่รู้ท่านมองเห็นไหมมันมันล้นกล้องไปแล้วนะ อ่า L L เล็กขึ้นสิ <laughs> L เล็กคือตัวนี้นะ ขึ้นครับ ขึ้นแล้วก็ขึ้นเส้นเดียวนะ อันนี้ต้องหมุนกลับลงใช่ไหมขึ้นเส้นเดียว พอขึ้นก็ข้างบนก็จะตาม ตามมาเขียวมันก็จะอยู่แนวนี้ครับ พอเขียวอยู่แนวนี้ครับ รอบที่สองก็มันจะลงครับ R เนี่ย R แถวที่สองเนี่ยนะลงนะครับปั๊บ ลงแถวเดียวครับ อันนี้ก็ขึ้นไปคืน พอ R ลงคือขยับ R ปั๊บมันจะหมุนทวนตลอดครับ R ก็หมุนทวนไป เสร็จแล้ว L ก็ลงครับ มันจะขึ้นกับลงสลับกันนะ หมุนตามหมุนทวนเนี่ย ปั๊บลงเส้นเดียว สีเขียวมาอยู่นี่ก็หมุนมาครับ หมุนตามอยู่ตามเห็นไหมอ้าว เนี่ยครับ มันจะได้รูปนี้ ทุกอย่างเหมือนกันหมดปกติ ทุกอย่างปกตินะเพราะเทพเคยใช้สูตรปลาในการเก็บพวกนี้ครับ ใช้ได้แต่ว่า ในกรณีที่ขอบพวกนี้มันยังไม่เข้าที่นะ แต่มันเข้าที่แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่หมุน ถ้าเราใช้สูตรปลาในพวกนี้จะกระจายออกนะ จะกระจายออกดังนั้น จะแก้ด้วยสูตรของมันเองครับ นี่ครับตัวแก้ก็คือหมุนย้อนตัวนี้นะ หมุนย้อนตัวนี้ครับ เราก็ฝึกหมุนไปหมุนมาครับนะ เดี๋ยวท่านก็เก่ง นะก็ เขียวกับเหลืองครับ หมุนทวนมาเนี่ยอยู่อยู่พรามใช่ไหมพอหมุนทวนมาเสร็จมันก็จะ L ขึ้น คือจุดมันตรงกันอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นขึ้นนะ ถ้าอยู่ขวาก็ขวาขึ้น อยู่ซ้ายก็ซ้ายขึ้นจำง่ายๆครับอ้าว มันอยู่อยู่ซ้ายใช่ไหมเส้นนี้อยู่เส้นนี้ก็เส้นนี้แหละขึ้นนะ เอาขึ้นครับ ขึ้นเส้นเดียวครับ อันนี้ต้องเอาลงกลับ พอขึ้น นะถ้าซ้ายขึ้นข้างบนมันจะหมุนตามอ่าหมุนตามจำง่ายๆนะ พอหมุนตามมาเสร็จไอ้ที่เป็นสีเหลืองทั้งหมดนี่มันจะลงครับ จำแค่นี้ <laughs> สีเหลืองเออโทษสีเหลืองทั้งหมดนี้มันจะขึ้น ขึ้นก่อนอ้าวขึ้น ขึ้นปั๊บด้านด้านขวาจะขึ้นหรือลงต้องหมุนกลับครับ มันก็จะเป็นยูทวนใช่ไหมอ่าหมุนกลับมา มาเข้าแนวเดิมเนี่ย พอรอบสองรอบสองนี่ L จะลง L ลงครับลงเส้นเดียวนะ อ่าลงเส้นเดียวอันนี้กลับขึ้นไปคืน อ้าว พอลงเสร็จเมื่อ L ขยับปั๊บข้างบนจะตามครับหมุนตามจะขึ้นหรือลงก็ตามนะ L เนี่ยนะ ติดอ้าว <laughs> พอมาอยู่ในแนวนี้ นะมันจะมองเห็นนะมันจะมองเห็น ดึงลงครับ ดึงลงเส้นเดียวครับอันนี้กลับขึ้นไปคืนทุกอย่างจะปกติครับ โอเคนะจำไม่ยากนะเอาเซตใหม่เซตใหม่ เซตใหม่นะ พอเทพจะ เอาแถวนี้แถวนี้ขึ้นนะ ซึ่งเรียกว่า แถวเล็กแถวที่สองเนี่ย R เล็กเนี่ย นะครับเอาขึ้นนะ ขึ้นขึ้นแถวเดียวครับอันนี้ก็ ดึงลงกลับลงมาเนี่ยมันจะขึ้นไปแถวเดียวเห็นไหม พอพอด้านขวามันขยับเนี่ย ข้างบนมันจะทวนครับ ทวนหนึ่งครั้ง ด้านขวาขึ้นแล้วใช่ไหมด้านซ้ายขึ้นบ้างอ้าว ขึ้นเส้นเดียว นะครับ พอขึ้นเสร็จข้างบนก็จะตาม ตามมาปั๊บมันจะอยู่ในแนวเส้นนี้รอบรอบสองนี่มันจะดึงลงครับ R เล็กลงครับ ลงเส้นเดียวครับ พอลงมันก็จะทวนครับตีกลับ อยู่ในแนวนี้ L ก็ลงครับ L ลงเส้นเดียวครับ เสร็จแล้วก็หมุนตามอ่าทุกอย่างก็จะปกติครับเนี่ย สีทุกสีเข้าที่หมดนะนะครับ เนี่ย ทีนี้แก้ อ่าก็ลองลองฝึกนะฝึกฝึกเซตด้วยตัวเองครับนะฝึกเซตด้วยตัวเองท่านจะได้เป็นนะ นะครับนะเซตได้ครับทำได้เลยไม่ยากนะครับ เอ่อเมื่อเมื่อเซตจุดรูปนี้เสร็จแล้วก็ตัวแก้มันเนี่ย อ่าวิธีการแก้ก็คือเอาสองสีนี้มันมา มามาวางให้อยู่ในแนวเส้นเส้นเส้นเดียวกันเนี่ย ถ้ามันอยู่ขวาก็ขวาจะขึ้นถ้าอยู่ซ้ายก็ซ้ายขึ้นนะครับซ้ายขึ้นนะอันนี้ก็อยู่แล้วนะมันก็จะเนี่ย L เลยครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราหมุนทวนมาแล้วใช่ไหม U พรามเนี่ยเราหมุนมาแล้ว นะครับต่อไปก็จะเป็น L อ่าจำง่ายๆนะถ้าถ้ามัน มันอยู่ซ้ายตรงกันอยู่ซ้ายในเลนซ้ายก็เอาซ้ายขึ้นครับ ซ้ายขึ้นปั๊บพอซ้ายขยับก็ข้างบนจะหมุนตาม หมุนตามนะ อ้าว พอหมุนตามเสร็จร่องนี้ครับเป็นสีเหลืองไม่มีสีอะไรปะปนครับมันก็จะขึ้นบ้าง ขวาขึ้น อ้าวขึ้นเส้นเดียวนะ <laughs> ขึ้นเส้นเดียวเอาเส้นที่ไม่มีอะไรนี่แหละ ขึ้นเสร็จมันก็จะหมุนกลับ นะครับตามสูตรนี่แหละผอเทพทำตามสูตรแต่ผอเทพเอาความเข้าใจ อ่าเมื่อหมุนกลับมันก็จะลงบ้างแหละครับทีนี้ L ลง ลงอันเดียวครับอ้าว ลงเสร็จ L ขยับปั๊บมันก็จะหมุนตามข้างบนนะ R ลงบ้าง เนี่ยครับ ง่ายๆอย่างนี้นะลองฝึกนะครับต้องต้องใช้ครับต้องใช้ใช้บ้างนะ มันต้องใช้บ้างเอาทีนี้อีกแบบหนึ่ง <coughs> เมื่อกี้เราแถวที่สองขึ้นใช่ไหมเอาเอาขอบนี้ขึ้นบ้าง เมื่อกี้เราแถวนี้ขึ้นนะ อ้าวทีนี้เอาเอาเส้นนี้ขึ้น เส้นเนี่ย L R ตัวที่ที่หนึ่งเนี่ย เนี่ยครับสูตรนี้นะเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะเดี๋ยวสูตรนี้ผอเทพจะอัปโหลดเข้าไปนะครับ เซตจุดเนี่ยนะครับเอาดูซิว่าเซตจุดด้วย ถ้าถ้าเส้นนี้ขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ พร้อมนะครับ R ขึ้นครับ ขึ้นเส้นเดียว พอขึ้นเสร็จก็หมุนทวน L ครับ L ก็ขึ้นบ้างครับ ปั๊บพอ L ขึ้นก็หมุนตาม นะพอมาเห็นอย่างนี้ก็ดึงลงครับปั๊บ ดึงลงแล้วก็หมุนกลับ หมุนกลับมาก็ L ก็ลงบ้างครับ ปั๊บอ้าว สีเขียวอยู่นี่ใช่ไหมเซตมา <coughs> นี่ครับมันจะเป็นรูปนี้ เมื่อกี้เขียวอยู่นี่นะ <laughs> เขียวอยู่นี่เหลืองอยู่นี่อันนี้มันขยับขึ้นไปครับหนึ่งชั้นใช่ไหม อ่ามันขยับขึ้นไปหนึ่งชั้น อ่าวิธีการแก้ก็เหมือนเดิมแหละ <coughs> หมุนเขียวมาอยู่นี่ใช่ไหม อยู่ในเส้นนี้ตรงกับเหลืองปั๊บ พอตรงเสร็จมันอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นขึ้นนะ ตรงไหนเอาตรงนั้นขึ้น L ขึ้นครับ ครับขึ้นเส้นเดียวพอ L ขึ้นปั๊บมันก็ข้างบนหมุนตาม หมุนมาด้านนี้ครับตรงไหนที่มันไม่มีสีเขียวเนี่ย ก็หมุนขึ้นครับ R ขึ้นบ้าง พอ R ขึ้นเสร็จก็หมุนกลับ หมุนกลับมาในแนวนี้เห็นสีเขียวเนี่ยรอบรอบรอบสองนี่มันจะหมุนลงนะ L ลงนะ อ้าวเข้าแถวแล้ว พอเข้าแถวเสร็จก็ หมุนตาม มาอยู่ในร่องนี้ก็หมุนลงครับ แค่นี้เองเอาละจะทำรอบเดียว <laughs> รอบเดียวนะเพราะว่าสูตรมีอยู่แล้วเข้าใจง่ายแหละจำไม่ยากอ้าวสมมุติว่าแบบนี้บ้าง เมื่อกี้จุดเดียวนะสลับกันนะ <coughs> ถ้าถ้าสลับสองจุด อย่างนี้อย่างนี้นะดูนะ สูตรนี้ครับ สองแถวขวาขึ้น ก็สูตรเดิมนั่นแหละเพียงแต่เปลี่ยน <laughs> เมื่อกี้มันขึ้นทีละเส้นใช่ไหมจะขึ้นสองเส้นทีนี้ ขึ้นสองเส้นคือเนี่ยหนึ่งสองเนี่ย จะขึ้นไปสองเส้นนะเอานะ สอง R ขึ้นครับ สอง R คือสองแถวนี้นะ พอขึ้นเสร็จ ถ้าขวาขึ้นเนี่ยทางนี้ถือว่าเป็นขวานะเลนขวาครับมันข้างบนจะหมุนทวน <coughs> L L ขึ้นเส้นเดียวครับ เมื่อกี้ R ขึ้นนะ L ขึ้นเส้นเดียว ปั๊บ เมื่อ L ขึ้นก็หมุนตาม จะไม่ง่ายอย่างนี้ครับ เมื่อตามมาตั้งตรงนี้ต่อไปมันจะลงครับรอบสองเนี่ย R ลง สอง R ลงนะปั๊บ เห็นไหม พอลงเสร็จก็หมุนกลับครับเหมือนเดิม มาตั้งแนวนี้ก็ L ลงครับ เนี่ย สีเขียวอยู่นี่นะเซตกลับมา ทุกอย่างปกติครับ <coughs> เห็นไหม ทุกอย่างปกติ แต่มันเป็นสีคู่ จะเจอบ่อยครับเรื่องวันนี้เวลาทำไปสองหน้าสุดท้ายหรือหน้าสุดท้ายเนี่ยเราเราจะทำไม่เต็มครับ แกนพวกนี้แหละ แกนที่มันมีอยู่หลายๆชิ้นเนี่ยครับ เนี่ย แกนเหลืองทั้งหลายเนี่ย อพอเจออย่างนี้ <coughs> ก็ให้หมุนสีเขียวมา ให้อยู่ในแนวเส้นนี้ครับ ถ้ามันอยู่อย่างนี้ <coughs> เอาหมุนมาสิ <coughs> หมุนมา มันอยู่อย่างนี้ อะเอาอยู่อย่างนี้ เอ๊ทำยังไงพอเทพก็หมุนมาสิครับ หมุนมาสิหมุนมาอยู่ในแนวนี้ใช่ไหมพออยู่ปั๊บในแนวเส้นเดียวกันก็ <coughs> อยู่ตรงไหนเอาตรงนั้นขึ้นจำไม่ง่ายนะเอาอยู่อยู่ซ้าย L ขึ้น หนึ่งครั้ง พอ L ขึ้นเสร็จก็ หมุนตาม พอมาอยู่ขวาเนี่ย ใช่ไหมขวามันมีสองเหลืองก็ดึงขึ้นสองเหลืองเลยครับ ขวาขึ้นนะ ปั๊บ นะ อย่างนี้พอขึ้นเสร็จก็หมุนทวนครับ บนทวนอ่าบนทวน มาทางนี้เห็นเป็นเส้นเดียวก็ลงเส้นเดียวครับ ปั๊บ พอ L ขยับปั๊บข้างบนก็จะหมุนตาม นะ R ก็จะลงครับทีนี้ลงสองเส้นใช่ไหมปั๊บทุกอย่างก็จะกลับมาปกตินะเพราะเทพจะฉายรอบเดียวนะเพราะว่าง่ายอยู่นะครับง่ายไม่ยากหรอกท่านก็ฝึกเซตฝึกฝึกทำนะนะครับเอา ลองซ้ายขึ้นบ้าง สองจุดซ้ายเนี่ย สอง L นะ ขอพับหน่อย <laughs> แต่สูตรพวกนี้พอเทพอัปโหลดเข้าไปในกลุ่มรูบิกมือใหม่นะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโหลดเข้าไปให้มันจะเป็นภาพสีแหละ <laughs> นี่มันเป็นขาวดำต้องขออภัยด้วยอ้าวเซตแบบซ้ายบ้างเมื่อกี้ขวาขึ้นสองแถวนะ ต่อไปซ้ายจะขึ้นสองแถวครับ ซ้ายขึ้นนะ สอง L นะ อ้าวขึ้นขึ้นสองแถวอันนี้ปกตินะ <laughs> ท่านอย่าลืมดึงกลับนะเนี่ย <laughs> ไม่งั้นขอบมันจะกระจาย พอ L ขึ้น ถ้า L ขยับข้างบนต้องหมุนตามเนี่ยท่านต้องจำได้สิ <laughs> ทำบ่อยๆ เมื่อเมื่อกี้ซ้ายขึ้นใช่ไหม อ่าต่อไป ขวาขึ้น ขึ้นแถวเดียวครับอ่าตอนขึ้นรอบสองเนี่ยจะขึ้นด้านขวาจะขึ้นแถวเดียวครับปั๊บ เนี่ย ขึ้นเสร็จถ้าขวาขยับก็หมุนหมุนทวนนะ พอมาเข้าที่มันก็หมุนลงครับ L ลง L ลง L ขยับต้องหมุนตาม อยู่ในร่องนี้ก็ R ลงครับ สลับกันอย่างนี้แหละอ้าว สีส้มใช่ไหม สีส้มก็หมุนไปหาสีส้มครับ ทุกอย่างจะเหมือนเดิม เนี่ย ปกติ ต่างกันตรงไหน <laughs> ตรงนี้ไอ้นี่มันสลับที่กันใช่ไหม <coughs> อ้าว แบบนี้ เวลาจะแก้ก็ หมุนมานี่ครับ หมุนให้อยู่ในแนวขวาเนี่ย นะแนวซ้ายมันไม่ได้มันขวางใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม ให้มันมาอยู่ในแนวตั้ง ถ้าท่านเอาเหลืองไปเป็นไง มันมาอยู่ในแนวนอนน่ะไม่เอา นะเราจะจะเล่นในแนวตั้งครับ จำนะ อ้าวเมื่อหมุนมาแล้วเนี่ย อยู่ร่องไหนก็ร่องนั้นขึ้นครับ อ้าวอยู่ร่องนี้นะ ก็ R ขึ้นเลย R ขึ้นครับ หมุนทวน เหลืองมาสองอันใช่ไหม <laughs> L ต้องขึ้นสองเส้น R L ขึ้นสองเส้นแล้วก็หมุนตามใช่ไหมครับ เมื่อ L ขึ้นก็ต้องหมุนตาม เมื่อมาเป็นเส้นอย่างนี้ก็หมุนลงครับ R ลง เสร็จแล้วก็หมุนกลับ อ้าว มาได้ที่แล้วก็หมุนลงครับ เนี่ยครับ ไม่ยากนะ อ้าวมันมีหนึ่งจุดสองจุดอ้าวแบบแบบแบบสามสามจุดครับ แบบสามจุด เอาเอาด้านขวาก่อนนะพอจำได้แล้วแหละ ด้านขวาสามจุดหนึ่งสองสามครับเขียวสามแถวนี้ครับ พอเทพจะเล่นทางนี้ก่อนนะ ขึ้นสามแถวก่อน เพื่อเซตจุดครับ เอาขึ้น ขึ้นแค่สามแถวนะอันนี้ต้องกลับมาคืนนะ <coughs> เมื่อขึ้นเสร็จ ก็จะหมุนทวน ด้านซ้าย L ขึ้นตัวเดียวครับ ปั๊บ เมื่อ L ขึ้นก็หมุนตามครับ อ้าว หมุนตามมาอยู่ตรงนี้สามแถวนี้ก็จะหมุนลงครับ หมุนไปหมุนมาอย่างนี้ครับหมุนขึ้นหมุนลงนะ พอพอ R หมุนลงก็ข้างบนก็หมุนทวนปกติใช่ไหม มาอยู่ในแนวเส้นนี้ก็ L ลงเส้นเดียว ปั๊บเนี่ยครับมันจะเป็นสามสามแถว สีเขียวก็หมุนมาหาเขียวปั๊บเนี่ย ทุกอย่างก็เต็ม ส้มเต็มน้ำเงินเต็มขาวเต็มยกเว้น ไอ้ตรงนี้ครับ ลักษณะแบบนี้ <coughs> เหมือนเดิม เราจะไม่เล่นอย่างนี้นะ แนวขวางนี้เราจะเล่นแนวนอนแนวตั้งโทษ <laughs> อ้าวแนวตั้งก็ต้องเอาเขียวมาตั้งสิ ใช่ไหมเมื่อเขียวตั้งเสร็จอยู่เส้นไหนเส้นนั้นขึ้นครับ อยู่เส้นนี้ใช่ไหมอ้าวอยู่เส้นนี้ก็เส้นนี้ขึ้นครับขึ้น ขึ้นเส้นเดียวนะอ้าวหมุนกลับพอขึ้นเสร็จก็หมุนตามข้างบน สามเหลืองลงครับต้องนับตรงนี้ <coughs> อ่าสามเหลืองขึ้นสิ <coughs> อ้าว สาม L ขึ้นสาม R ขึ้นปั๊บพอขึ้นเสร็จขวาขึ้นก็หมุนทวน แค่นี้เองครับขึ้นแล้วก็ทวน อ้าวมาอยู่ในแนวเส้นนี้ใช่ไหม L ลงทีนี้ ลงเส้นเดียว ข้างบนว่าไงเมื่อ L ลงแล้วก็หมุนตาม สามเส้นนี้ลงครับ ปั๊บ ปั๊บ ต้องได้นะต้องเป็น <laughs> ไม่ยากหรอกนะครับอ้าวซ้ายขึ้นบ้างเมื่อกี้ขวาขึ้นใช่ไหมทีนี้จะเอาสามแถวนี้ขึ้น L หนึ่ง L สอง L สามเนี่ยไล่มานะ L เล็กนะสามอันเนี่ยนะเอาขึ้นนะ ขึ้นสามแถวครับปั๊บ ขึ้นแค่สามแถวใช่ไหมแถวขอบต้องดึงลงมา เนี่ย <laughs> มันต้องเป็นเหลืองนะ อ้าวเมื่อขึ้นเสร็จบนตามซี R ล่ะ R เล็กเนี่ยลงขึ้นแถวเดียวปั๊บ ขึ้นแถวเดียวนะอ้าว พอ R ขึ้นก็ข้างบนก็จะทวน ทวนมาอยู่ในแนวนี้สามเขียวนี่ก็ลงครับปั๊บ อ้าวเมื่อลงแล้วก็ต้องตามหมุนตามสิข้างบนใช่ไหม มาอยู่แนวนี้ก็ R ลงบ้างสิปั๊บ เนี่ย นะครับ เห็นไหมปั๊บ เนี่ยครับ มันก็จะสลับด้านกันกับเมื่อกี้ใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้เราเอาสามสามขวาขึ้นอันนี้สามซ้ายขึ้นใช่ไหมวิธีแก้ก็เหมือนเดิมครับก็เอามาให้มันขนานกันนะ อย่าไปนอนอย่างนี้นอนอย่างนี้ไม่เอานะ <laughs> เอาตั้งขึ้นสิใช่ไหมตั้งขึ้นสิ พอขนานกันเสร็จอยู่ในแนวเส้นอย่างนี้อยู่ตรงไหนเอาตรงนั้นขึ้นนะ จำง่ายๆแค่นี้เองครับปั๊บ ขวาขึ้นสิ ขึ้นเสร็จก็ทวน ตอนลงด้านด้านนี้ครับก็ดูนี่เหลืองสามอันเนี่ยสามจุดเนี่ย ก็ลงสามนะไอ้โทษขึ้นสิ <laughs> ขออภัย เอาขึ้นสาม พอขึ้นเสร็จก็หมุนตาม ทางนี้ลงมั่งนะลงเส้นเดียวเส้นนี้ มันจะมีสีแปลกๆให้เห็นอยู่เป็นเส้นอยู่นะเอาลงปั๊บ พอลงเสร็จก็หมุนทวนสิ มาเข้าที่แล้วก็หมุนลงสิอ้าวเอาความเข้าใจนะ สูตรก็ถ้าอยากท่องก็ท่องอย่างนี้ แต่ถ้าเล่นเล่นไปจะเข้าใจเหมือนพอเทพกำลัง พาท่านทำนี่แหละนะครับเอานะ พอเทพจะ จริงๆไม่อยากให้คลิปมันยาวนะนะครับก็ จะทำเป็นสองคลิป นะครับ ทำเป็นสองคลิปไม่งั้นจะอัปโหลดนานเหลือเกิน <laughs> นะอันนี้ก็ประมาณยี่สิบสี่นาทีนะ ถือว่าเป็น อี พี แรกของหกคูณหก นะครับ หลังจากนั้นผอเทพก็จะ มาเก็บแกนครับเก็บแกนแล้วก็ใช้สูตรพวกนี้ช่วยด้วยนะครับ โอเคนะ เจอกันตอนเก็บแกนนะเอาสูตรก่อนเอาสูตรก่อนนะครับต้องขออภัยด้วยที่คลิปไม่ต่อเนื่องนะเพราะว่ามันมันจะยาวไป นะครับ โอเคครับเจอกัน อี พี ที่สองครับเก็บแกน อี พี ที่สองนะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ